แน่นท้อง แน่นท้องถ่ายไม่ออกจะทำไงดี ปวดท้อง ปวดท้องถ่ายไม่ออกท้องผูกละสิ อยากรู้ต้องทำยังไง ตอบได้ช่วยตอบที แน่นท้องท้องผูกแบบนี้ปวดท้องมันทรมานฉันรู้ ฉันรู้เธอคงกินขนมนมมากไป กินผัก ก็น้อยไม่ค่อยออกกำลังกาย เปลี่ยนมาดูแลตัวเอง แก้ท้องผูกได้ง่ายง่าย กินผักกินผลไม้ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ แน่นท้อง แน่นท้องถ่ายไม่ออกจะทำไงดี ปวดท้อง ปวดท้องถ่ายไม่ออกท้องผูกละสิ อยากรู้ต้องทำยังไง ตอบได้ช่วยตอบที แน่นท้องท้องผูกแบบนี้ปวดท้องมันทรมานฉันรู้ ฉันรู้เธอคงกินขนมมากไป กินผัก ก็น้อยไม่ค่อยออกกำลังกาย เปลี่ยนมาดูแลตัวเอง แก้ท้องผูกได้ง่ายง่าย กินผักกินผลไม้ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ
นิทานเรื่อง น้องเป็ดอินดี้ท้องผูก เพราะไม่ชอบกินผัก น้องเป็ดอินดี้เป็นเด็กที่เลือกกิน ถ้าอาหารมื้อนั้นมีผัก น้องเป็ดก็จะเขี่ยออก บางครั้งก็บอกให้คุณแม่ทำกับข้าวอย่างอื่นแทน เช้าวันนี้ น้องเป็ดตื่นมาได้กลิ่นอาหารอร่อยๆ ก็รีบอาบน้ำ แต่งตัว แล้วไปรอที่โต๊ะอาหาร คุณแม่ทำอาหารน่าอร่อยทั้งนั้นเลย มีทั้งผัก ไข่ และปลา แต่น้องเป็ดตักกินแค่ปลากับไข่ ไม่ยอมตักผักไปกินด้วย คุณแม่ก็เลยตักผักใส่จานให้ แล้วพยายามโน้มน้าวให้น้องเป็ดกิน
น้องเป็ดจ๊ะ อย่าตักแค่ไข่กับปลาสิ ตักผักไปกินด้วย แต่หนูไม่ชอบกินผักนี่นา ผักมันขม แยะ แต่ถ้าน้องเป็ดไม่กินอาหารให้ครบ5หมู่ จะไม่แข็งแรงนะจ๊ะ น้องเป็ดไม่อยากแข็งแรง ตัวโตเร็วๆเหรอจ๊ะ ลองกินสักคำสิ เห็นไหม พ่อกับแม่ก็กินเหมือนกัน ไม่ขมเลย ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กิน ไม่กิน หนูเกลียดผัก หนูไม่กินผัก
น้องเป็ดร้องไห้โฮ ไม่ยอมกินผักท่าเดียว คุณแม่ก็เลยต้องตักผักกลับมาที่จานของตัวเอง แล้วปล่อยให้น้องเป็ดทานแต่เนื้อไป น้องเป็ดจึงหยุดร้องไห้ น้องเป็ดไม่ได้เลี่ยงการกินผักแค่ที่บ้าน แต่ยังรวมถึงที่โรงเรียนด้วย เพียงแต่ว่าตอนไปโรงเรียน ถ้าใครกินข้าวไม่หมดจะถูกครูดุ น้องเป็ดที่ไม่ชอบกินผัก ก็เลยแอบตักผักออกมา แล้วทิ้งลงไปในกระเป๋า พอกลับมาที่บ้าน คุณแม่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆมาจากกระเป๋านักเรียนของน้องเป็ด ก็เลยหยิบมาเปิดดู ปรากฏว่าในกระเป๋าของน้องเป็ดมีแต่เศษผัก กระเป๋าเปียกน้ำเลอะเทอะสกปรกไปหมดเลย คุณแม่เลยต้องเอากระเป๋าน้องเป็ดไปล้าง
น้องเป็ดเอาผักมาใส่กระเป๋าได้ยังไง ดูสิ สกปรกหมดเลย ดีนะที่หนังสือไม่เลอะไปด้วย ก็คุณครูจะดุถ้าหนูไม่ยอมกินผัก ก็เลยต้องเอามาทิ้งในกระเป๋า ไม่ให้คุณครูเห็นไงคะ
เหตุผลของน้องเป็ดทำให้คุณแม่เริ่มเป็นกังวลที่น้องเป็ดไม่ยอมกินผักเลย เอาแต่กินขนม กินเนื้อ ร่างกายเลยไม่ค่อยแข็งแรง ตัวผอมและตัวเล็กกว่าเพื่อนๆ คุณแม่เคยลองทำอาหารที่มีผักผสมลงไป น้องเป็ดก็เขี่ยออกไว้ข้างๆจาน แล้วกินแต่เนื้อจนหมด คุณแม่ก็ได้แต่เป็นกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันหนึ่ง น้องเป็ดเข้าห้องน้ำทำธุระตามปกติ แต่วันนี้ดูเหมือนน้องเป็ดจะใช้เวลานานเป็นพิเศษ
ทำไมถ่ายไม่ออกสักที
น้องเป็ดคร่ำครวญอยู่ในใจ ไม่ว่าจะพยายามยังไง ก็ไม่ยอมถ่ายเสียที น้องเป็ดต้องออกจากห้องน้ำโดยที่ไม่ได้ถ่าย ทำให้วันนี้รู้สึกอึดอัด แน่นท้องมาก แต่ก็ไม่ได้บอกใคร วันนี้ทั้งวันน้องเป็ดกินอะไรไม่ลงเลย อารมณ์ก็ไม่ค่อยดี เพราะแน่นท้อง พอน้องเป็ดกลับมาที่บ้าน ก็ได้กลิ่นอาหารหอมๆลอยออกมา คุณแม่เห็นน้องเป็ดกลับมาถึงบ้าน ก็ร้องทัก
กลับมาบ้านได้เวลาพอดีเลย แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ไปล้างมือเตรียมกินข้าวได้แล้วลูก วันนี้แม่ทำของโปรดของน้องเป็ดไว้ด้วยนะ
น้องเป็ดนั่งกินข้าวได้ไม่เท่าไหร่ ก็หยุดกิน แล้วบอกว่า
หนูอิ่มแล้วค่ะ แต่ลูกแทบจะไม่ได้ทานอะไรเลยนะ ไม่สบายหรือเปล่า หนูสบายดีค่ะ เมื่อเช้าลูกก็ทานน้อย มื้อเย็นก็ไม่ค่อยทานอีก แบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ น้องเป็ดเป็นอะไร ไม่สบายใจตรงไหนบอกแม่มาเถอะ
คุณแม่คะยั้นคะยอถามเหตุผล น้องเป็ดก็เลยอธิบายให้คุณแม่ฟัง
เมื่อเช้าหนูถ่ายไม่ออก ก็เลยไม่หิว กินอะไรไม่ลงเลย นี่แหละ เพราะลูกกินแต่ขนม กินแต่เนื้อ ของพวกนี้มันทำให้ลูกท้องผูกได้ ถ้าน้องเป็ดไม่อยากท้องผูก ต้องกินผักเยอะๆสิจ๊ะ
คุณแม่อธิบายให้ฟังแล้วก็ตักผักให้น้องเป็ดกิน น้องเป็ดทำหน้าแหย่ๆไม่อยากกินผัก แต่ก็ไม่อยากท้องผูกอีก จึงค่อยๆเอาผักเข้าปาก เคี้ยวช้าๆเพราะกลัวขม แต่พอกินเข้าไป น้องเป็ดก็ต้องแปลกใจที่ผักไม่ขมอย่างที่คิด
ผักไม่ขมเลยค่ะคุณแม่ เก่งมากจ้า เห็นไหม คราวนี้น้องเป็ดกินได้แล้ว ก็ไม่ต้องกลัวผักแล้วเนาะ ต่อไปน้องเป็ดจะไม่เขี่ยผัก ไม่ทิ้งผักแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ หนูกินผักได้ ไม่กลัวผักแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น น้องเป็ดไม่เกี่ยงอาหารและไม่บ่นเรื่องที่มีผักอีกแล้ว คราวนี้น้องเป็ดตักผักเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เตือน น้องเป็ดกินจนเกลี้ยงจานไม่มีเหลือ เพราะน้องเป็ดไม่กลัว และไม่เกลียดการกินผักแล้ว แถมยังค่อยๆแข็งแรงขึ้น ตัวสูงขึ้น กลายเป็นน้องเป็ดที่ร่าเริงสดใส เหมือนกับเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการกินผักมีประโยชน์มากมาย ไม่ใช่แค่แก้ท้องผูกอย่างเดียว ยังทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้ตัวสูงด้วย น้องเป็ดกลัวการกินผักเสียตั้งนาน แต่พอกินจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แถมยังอร่อยอีกด้วย การกินผักไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย เพียงแต่ต้องปรุงรส ปรับแต่ง หรือเลือกวิธีการกินคู่กับอาหารอื่นๆให้เหมาะสม แต่ถ้าใครกินไม่ได้จริงๆ ก็ลองขอให้คุณแม่ช่วยหาวิธีกินผักให้อร่อยดูนะคะ รับรองว่าถ้าเปลี่ยนวิธีกินผักแล้ว เพื่อนๆต้องกินได้อย่างอร่อยอร่อยเหมือนน้องเป็ดแน่ๆเลยค่ะ นิทานเรื่องน้องแตงโมท้องผูก น้องแตงโมเป็นเด็กร่าเริงสดใส ชอบกินขนมกรุบกรอบมาก บางวันก็กินมากกว่ากินข้าวเสียอีก แม้ว่าคุณแม่จะห้ามหรือบอกให้น้องแตงโมกินให้น้อยลงก็ไม่ยอมฟัง คุณแม่บอกว่าขนมพวกนี้กินเยอะๆมันไม่ดี เพราะใส่เค็มเกิน หวานเกิน แถมยังมีแต่แป้ง กินไปนอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้ว ยังทำให้ฟันผุอีกด้วย แล้วก็พยายามแนะนำให้น้องแตงโมกินผักผลไม้สดๆที่ซื้อมาที่บ้าน มีทั้งกล้วย แอปเปิ้ล ส้ม แตงโม สับปะรด แต่น้องแตงโมยังเถียงว่า ก็ผลไม้มันอร่อยสู้ขนมไม่ได้นี่นา แล้วก็หยิบขนมเข้าปากกินอย่างเอร็ดอร่อย เช้าวันรุ่งขึ้น ตอนเช้าตรู่ คุณแม่เดินไปเรียกน้องแตงโมที่เข้าห้องน้ำ เพราะเห็นว่าได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว แต่น้องแตงโมยังนั่งอยู่ในห้องน้ำ นั่งอยู่บนชักโครก ทำธุระอยู่ แต่วันนี้ทำยังไงก็ถ่ายไม่ออก ได้แต่อดครวญในใจ โอ้ย ทำไมไม่ออกสักที นั่งอยู่บนนี้ตั้งนานแล้วนะ เมื่อคุณแม่เคาะประตูเรียกอีกหน น้องแตงโมจึงเดินออกจากห้องน้ำ คุณแม่เห็นน้องแตงโมสีหน้าไม่สดใส ก็ถามว่าเป็นอะไร แต่น้องแตงโมไม่ตอบ เอาแต่ส่ายหน้า ทำหน้ามุ่ยหยิบกระเป๋านักเรียน เตรียมตัวไปโรงเรียน ช่วงพักกลางวัน น้องแตงโมได้แต่นั่งมองอาหารกลางวันเพราะกินไม่ลง แย่จังเลย ไม่หิวข้าวเลยสักนิด น้องแตงโมคิดในใจ ได้แต่มองอาหารอย่างหงอยๆ ตอนเพื่อนๆแบ่งขนมให้กินก็กินไม่ลง วันนี้ทั้งวันน้องแตงโมได้กินแต่ข้าวเช้า กับข้าวกลางวันก็ทานไม่หมด อึดอัดแน่นท้อง อารมณ์ไม่ดีทั้งวันเลย ตอนทานข้าวเย็น อาหารวันนี้เป็นของโปรดของน้องแตงโมทั้งนั้นเลย แต่น้องแตงโมก็ทานไปเพียงเล็กน้อยจนคุณแม่แปลกใจ เมื่อถามว่าวันนี้มีกับข้าวจานโปรด แต่ทำไมน้องแตงโมทานน้อยจัง น้องแตงโมก็ตอบไปว่า หนูทานอะไรไม่ลงเลยค่ะ ตั้งแต่กลางวันแล้ว คุณแม่รู้สึกเป็นกังวล จึงแนะนำให้น้องแตงโมไปหาหมอ พอได้ยินคำว่าหาหมอ น้องแตงโมก็กลัวมาก น้องแตงโมไม่ได้ไม่สบายนะคะ เพียงแต่เมื่อเช้าเข้าห้องน้ำแล้วถ่ายไม่ออก แน่นท้องนิดหน่อย แล้วก็กินอะไรไม่ค่อยลง เมื่อได้ยินสาเหตุที่แท้จริง คุณแม่ก็เข้าใจ ถามว่าน้องแตงโมทานอะไรไปบ้าง น้องแตงโมก็ร่ายชื่อขนมให้คุณแม่ฟังยาวเหยียด น้องแตงโมกินคุกกี้ ไอติม ขนมเค้ก ขนมปังกรอบ แล้วก็โดนัทค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็อธิบายให้น้องแตงโมเข้าใจว่าที่เป็นอยู่นี้เรียกว่าท้องผูก คืออาการถ่ายไม่ออก ถ้าเป็นไปนานๆจะไม่ดีต่อร่างกาย และอาจทำให้เกิดโรคต่างๆได้ ถ้าต้องการหายจากอาการท้องผูกจะต้องกินผัก ผลไม้ และอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆ ดื่มน้ำตามมากๆ ส่วนขนมอบกรอบ อาหารสำเร็จรูปให้ลดน้อยลง นานๆทานที เพราะอาหารเหล่านี้จะมีสารเคมีที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ น้องแตงโมได้ฟังแล้วก็พยักหน้า รับปากอย่างมุ่งมั่นว่าจะทำตาม นับจากวันนั้นน้องแตงโมก็พยายามลดขนม กินผักผลไม้มากขึ้น หลังจากปรับเปลี่ยนนิสัยการกิน เวลาถ่ายน้องแตงโมก็ไม่เคยมีอาการท้องผูกอีกเลย แถมร่างกายยังแข็งแรง เพราะได้ประโยชน์จากผักผลไม้อีกต่างหาก น้องแตงโมจึงร่าเริงสดใส อารมณ์ดีทุกๆวัน อะไรคือสาเหตุของอาการท้องผูกกันนะ กินขนมหรืออาหารสำเร็จรูปเยอะ ไม่ชอบกินผักผลไม้ ชอบทานเนื้อมากกว่าผักผลไม้ นอนดึกตื่นสาย ไม่ชอบออกกำลังกาย ทานน้ำน้อย แล้วเราต้องทำตัวยังไงถึงจะไม่มีอาการท้องผูกล่ะ ดื่มน้ำสะอาดมากๆ อย่างน้อย 6-8 แก้ว ออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆ กินผักหรือผลไม้เยอะๆ เพราะผักผลไม้มีไฟเบอร์ ซึ่งเป็นกากใยอาหาร กินเนื้อสัตว์ให้น้อยกว่าผัก หรือทานเพียงสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เพราะเนื้อสัตว์เป็นอาหารที่ย่อยยาก อย่าเข้านอนดึก การนอนดึกจะทำให้ระบบย่อยอาหารไม่ดี และส่งผลต่อระบบการขับถ่าย ทานอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนบ้าง เพื่อกระตุ้นระบบขับถ่าย ถ้าทำตามวิธีเหล่านี้แล้ว รับรองว่าอาการท้องผูกไม่มาเยือนน้องๆแน่ๆค่ะ
Indysong Kids Channel.
ผัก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 เราไม่อยากกินผัก ผัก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 เราไม่ชอบกินเลยผักบุ้งผักกาดแครอท แตงกวาหัวหอม มะเขือเทศกะหล่ำปลีตะไคร้ และบรอกโคลี น้องๆหนูๆเรามาชวนกันกินผัก วิตามินหลักๆเกลือแร่หลากหลายพวกเรานั้นอย่า ทำมักง่าย ปัด ปลายผักจากจานทิ้งไป เย้เย้
Indysong Kids Channel.
ผัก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 เราไม่อยากกินผัก ผัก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 เราไม่ชอบกินเลยผักบุ้งผักกาดแครอท แตงกวาหัวหอม มะเขือเทศกะหล่ำปลีตะไคร้ และบรอกโคลี ทานผัก แล้วเราจะตัวโตโต โอ โห โอ้โห จะได้ไม่มีโรคภัย เด็กเด็กเด็กรีบมา ทานผักเร็วไว ไปเราไปเราไปไปกินผักกัน เย้เย้